เอามารวบรวมประเด็นของดาร์วินนูนเยสที่หลายๆคนถามถึงมาให้เรื่องนี้นี่มาจากหลายแหล่งมากๆ ทั้ง YouTube ของ Fabrizio Romano Anfield Watch และ Liverpool Echo รวมถึงมีการถามความเห็นของบรรดาผู้สื่อข่าว Liverpool Echo ด้วยว่าคิดเห็นอย่างไรกับอนาคตของดาร์วินนูนเยสในถิ่นแอนฟิลด์เริ่มต้นก่อนเลยดาร์วินนูนเยสเองเนี่ยเป็นกองหน้าที่ต้องยอมรับว่าพอมาในซีซั่นนี้ความสำคัญของเจ้าตัวถูกลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆสัญญาเนี่ยมีถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ลงไป ยี่สิบหก นัดในทุกรายการ ซึ่งเฉลี่ยเวลาในการลงสนามอยู่ที่ ห้าสิบสาม นาทีต่อเกม เป็นตัวเลือกสำรองรองจากเดียโกโจตาหรือแม้กระทั่งในบางเกมถ้าเกิดใครจำกันได้คือเกมที่ลิเวอร์พูลชนะแมนซิตี้สองประตูต่อศูนย์อาร์เนอร์ชล็อตก็ยังคงเลือกใช้หลุยส์ดิอาซเป็น false nine ในเกมนะไม่ได้ส่งดาร์วินนูนเยสลงสนามด้วย มันก็ทำให้เห็นว่าความสำคัญของเขาเนี่ยมันลดน้อยไปจริงๆในยุคของอาร์เนอร์อ่ะทีนี้มาดูกันหน่อยค่ะว่าดีลนี้มาได้อย่างไร ใน YouTube ของ Fabrizio Romano เนี่ยมีการนำเสนอแล้วก็ย้ำหลายต่อหลายครั้งด้วย wording ที่คำว่าสนใจ โดยสโมสรอัลฮิลาลในซาอุดิอาระเบีย สนใจดาร์วินนูนเยสยื่นข้อเสนอมาแล้วด้วยที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แต่ว่าถูกปัดตกลิเวอร์พูลปฏิเสธไปคือถามว่าทำไมอัลฮิลาลอยากได้ดาร์วินนูนเยสหนึ่งแน่นอนไปแทนที่เนย์มาร์แล้วก็เชื่อว่ายังไงก็จ่ายไม่แพงเท่ากับทางฝั่งของเนย์มาร์อยู่แล้วว่านี่เป็นตัวเลขที่เขาจ่ายได้ตัวเลขไม่ใช่ปัญหา แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลยค่ะนั่นก็คือทางฮอเก้เคซุสที่เป็นกุนซือคนปัจจุบันของอัลฮิลาลคือกุนซือที่ปั้นดาร์วินนูนเยสจนโด่งดังเป็นฟอร์มที่แบบได้รับความสนใจที่เบนฟิก้านั่นเองแล้วก็นำมาสู่การมาอยู่กับลิเวอร์พูลได้ในที่สุดตัวเลขเนี่ยถามว่าเฮ้ยเจ็ดสิบล้านปอนด์นี่มันเยอะมากเลยนะแกทำไมปัดตก ก็ด้วยความที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดน่าจะรู้ด้วยเงื่อนไขทั้งหมดนี้แล้วนี่คือเทพเจ้าแห่งความเคี่ยวอยู่แล้วการันตีถูกการันตีอันนี้ต้องยอมเรื่องการใช้ตรรกะการคำนวณวิเคราะห์ของเขาจริงๆคนยังเข้าใจอยู่ว่าข้อเสนอมาอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรที่ลิเวอร์พูลซื้อมาจากทางเบนฟิก้าได้ตัวดาร์วินนูนเยสมาแต่ข้อเท็จจริงจริงๆตัวเลขเนี่ยมันคือแปดสิบห้าล้านยูโรบวก add-on อีกสิบห้าล้านยูโรใช่ไหมคะสิบห้าล้านยูโรเนี่ยเราพูดตรงๆเลยเป็นตัวเลขที่เราไม่ไม่ได้จ่ายส่วนนะเพราะว่าผลงานการทำประตูหรือว่าการลงสนามเนี่ยมันไม่ได้ไปถึงเกณฑ์ตามที่วางเอาไว้ในข้อกำหนดสัญญานั่นเองตัวเลขจริงๆวันนี้จ่ายไปเท่าไหร่อันนี้ขออนุญาตให้เครดิตการเสริมจากพี่ต้นในเพจต้นทางฟุตบอลนั่นก็คือว่าตัวเลขดีลนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์แล้วตัวเลขที่คาดการณ์ว่าพี่เอ็ดเขาจะเอาเนี่ยก็คือ แปดสิบห้า ล้านปอนด์โหยโหดมากเคี้ยวมากคือขอกำไรยังไงก็กำไรสำหรับดีลนี้ ทีนี้ความเห็นจากนักเขียนของลิเวอร์พูลเอ็กโคเขาว่าไว้อย่างไรถามว่าทำไมยุถึงไปเอาความเห็นของคนอื่นเข้ามาเพราะว่าเดี๋ยวทำประเด็นเรื่องดาร์วินนูนเยสมันมักจะเป็นดราม่าทุกทีเพราะว่าก็มีกองเชียร์ดาร์วินนูนเยสที่อยากจะเอาใจช่วยด้วยทัศนคติความมุ่งมั่นแล้วก็ passion ที่มีต่อทีมก็เลยเอามุมมองจากคนอื่นมาเป็นบริบทในข้อเสนอในการพิจารณาดูว่าเป็นอย่างไรคนแรกคือคุณเจคสโตค่ะเขาบอกว่าซาอุดิอาระเบียนี่อาจจะช่วยลิเวอร์พูลได้จากสถานการณ์นี้แต่ไม่มีสโมสรในยุโรปที่จะจ่ายเงินใกล้เคียงกับที่ลิเวอร์พูลจ่ายให้กับเบนฟิก้าเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง หากไม่มีข้อเสนอที่ดีก็อาจจะต้องปล่อยยืมตัวเพื่อฟื้นฟูชื่อเสียงของเขาหรือเก็บไว้จนจบฤดูกาลและหวังว่าจะกลับมาฟอร์มดีในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์คนที่สองคุณแมตตี้ฮิลวิกบอกว่านี่คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการขายนูนเยสเพื่อไม่ให้ลิเวอร์พูลพลาดโอกาสในการได้เงินจำนวนมหาศาลจากตลาดซื้อขาย แม้จะยิงประตูได้แต่ประเด็นหลักคือการพลาดโอกาสแล้วก็ข้อบกพร่องในเกมของเขานี่คือช่วงเวลาที่จะดึงเงินคืนจากดีลนี้และหากองหน้าที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของอาร์เนอร์มากกว่าคนต่อไปคือคุณริชาร์ดการ์เน็ตริชาร์ดการ์เน็ตบอกว่าแม้จะไม่คิดว่านูนเยสเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับลิเวอร์พูลแต่เชื่อว่ายังมีบทบาทสำคัญในช่วงท้ายฤดูกาลลิเวอร์พูลนี้อยู่ในเส้นทางสี่รายการหลักและต้องการผู้เล่นในทีมครบทุกตำแหน่งแต่ถ้ามีข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียที่จำนวนเจ็ดสิบล้านปอนด์เป็นเรื่องจริงมันก็ยากที่จะมองข้ามเพราะเท่ากับว่าเป็นการคืนทุนจากดีลใหญ่ที่ไม่เป็นไปตามที่หวังเอาไว้คุณทอมโคลี่บอกว่าลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรใหม่เกี่ยวกับนูนเยสอีกต่อไปแล้วมันชัดเจนว่าเขาไม่สามารถปรับปรุงในจุดอ่อนของเกมตัวเองได้ราคาค่าตัวที่จ่ายสูงเกินไปสำหรับผู้เล่นที่กลายเป็นตัวสลับหมุนเวียนเพราะฉะนั้นการรับฟังข้อเสนอจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นและคุณเจมส์ควินเนียนบอกว่านูนเยสได้รับโอกาสมากมายในช่วงสองปีครึ่งที่ผ่านมาแต่กลับตอบแทนด้วยฟอร์มที่น่าผิดหวังฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ได้รับใบเหลืองมากกว่าจำนวนประตูที่ทำได้หูแรงถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ส่งผลดีกับเจ้าตัวกองหน้า แปดสิบห้า ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นหากมีข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์จึงต้องรีบรับเอาไว้นูนเยสอาจจะมีศักยภาพมากพอที่จะเล่นในลีกยุโรปแต่ดูเหมือนว่าเขาไม่เหมาะกับลิเวอร์พูลในตอนนี้ทางที่ดีที่สุดคือการขายเขาและการหากองหน้าคนใหม่เอาทีนี้มีรายชื่อที่ทางลิเวอร์พูลเอโคก็นำเสนอมาเอาแน่นอนหนึ่งทางฝั่งของวิกเตอร์โยเคเรสหรือว่าตัวเรียมดิแลบที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงในเรื่องของการย้ายทีมด้วยเช่นเดียวคิดเห็นอย่างไรคะควรจะอยู่ต่อกับลิเวอร์พูลต่อไปดีไหมหรือว่าฟังดูแล้วถ้ามันมีข้อเสนอที่น่าสนใจแบบนี้ก็ควรจะรับเอาไว้พิจารณาเหมือนกัน